ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มีในส่วนของ toyota altis นะครับ 1.6 ตัว G ปี 2020 สีเทาบลูนะครับคันนี้เลขไมล์น้อยมากนะครับนะเทียบกับปีแล้วก็ถือว่ากำลังพอดีนะครับเลขไมล์110,000เท่านั้น ราคา 489,000 นะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเลยนะครับกับป้ายทะเบียน 8711 นะครับใครที่ตามหา Altis รถไว้ใช้งานราคาดีๆ เครื่องไม่ใหญ่เกินไปนะครับเครื่องไม่เล็กเกินไปผมว่าคันนี้เลยครับ เพราะว่าด้านในเป็นสไตล์ของผู้บริหารรถสไตล์ผู้บริหารอยู่แล้วนะครับด้วยความกว้างขวางแล้วเครื่องยนต์อึดถึกทนผมแนะนำคันนี้เลย แล้วก็อัตราดอกเบี้ยนะครับในการผ่อนเนาะขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้านะครับ2อาชีพสามารถรับรถภายในวันได้ข้าราชการพนักงานบริษัท นะครับคันนี้เข้ามาแล้วเรียบร้อยคันนี้พร้อมขายเนาะโดยรวมนะครับรถคัดเกรด A ล้อแม็กสวยๆรอยปีนฟุตบาทแทบไม่มีครับทั้ง4ล้อด้านในเป็นยังไง ด้านในเบาะหนังโทนดำแบบนี้ครับพร้อมกับแอร์หลังครบจบนะครับสภาพหลังคาด้านบนถือว่าสวยนี่ครับ รถสไตล์ผู้บริหารกว้างขวางขับแล้วดูหรูหรานะครับเครื่องยนต์ 1.6 125 แรงม้านะครับโดยรวมถือว่าโอเค นะครับ ด้านในสวยๆหน้าจอยกลอยนะครับแดชบอร์ดแจ่มๆเนาะใครได้ไปยังไงคุ้มค่า ตัวนี้เป็นฟิล์มของลามิน่ารอบคันนะครับ 40 ผมว่ากำลังพอดีไม่มืดเกินไปไม่บางเกินไปส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงรอบคันเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์เนาะวันนี้ก็อยู่ในช่องของ Altis รถมือ 2 ช่องนี้นะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับฝากไว้ด้วยเนาะนะครับผมหายหน้าหายตาไปนานนะสำหรับช่องนี้นะครับก็เดี๋ยวช่วงนี้จะเริ่มกลับมาทำแล้วนะครับในส่วนของ Altis เพราะว่าเข้ามาเยอะมากนะครับนะมีเกือบ100 คัน Hybrid GR นะครับตัวสปอร์ตเนาะปี 2021 ปี 2022 เลขไมล์หลักหมื่นเยอะมาก นะครับใครที่ตามหากดติดตามไว้ด้วยนะครับบอกเลยว่าไม่มีพลาดแน่นอนวันนี้ก็จะมาอัปเดตให้สำหรับคันนี้นะครับ 1.6 ตัว G สีเทาบลูนะครับหรือในเล่มออกเทาดำนะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยนะราคาดีด้วยนะครับรถปี 2020 ราคาอยู่ที่ 489,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 โอ้โหพี่เลขไมล์แสนกับอีก 10,000 กับอีก 6,000 กิโล นะครับสำหรับเครื่อง Altis วิ่งได้เป็นล้านโลอยู่แล้วนะครับเป็นรหัสเครื่อง Dual VVT-i นะครับ ป้ายทะเบียนสวย นะครับ 8711 คันนี้ไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมกับ Daytime LED แล้วเรียบร้อยตัวเก็บระหว่างกันชนครับไม่มีอ้าสันเหลี่ยมฝากระโปรงคมๆล้อแม็กสวยทั้ง4ล้อรอยปีนฟุตบาทแทบไม่มี นะครับเรื่องประสบการณ์ไว้ใจผมได้นะครับเพราะว่าผมเป็นเซลล์มาที่เพชรยนต์เนี่ยก็2 ปี 3 ปีแล้วแหละนะครับ เรื่องประสบการณ์ในการซื้อขายในการจัดไฟแนนซ์ในการปล่อยรถการดูแลนะครับผมดูแลด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญในส่วนของตัวยางโยโกฮาม่าครับปี 2024 ตัวนี้ก็มาพร้อมขนาดยางนะครับ 205/55 R16 นะครับแม็กขอบ 16 ถือว่าสวยเลยนะครับข้อดีของ Altis คืออย่างน้อยได้เป็นในส่วนของตัวดิสหน้าดิสหลังนะครับระบบความปลอดภัย ABS จัดเต็ม กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยที่สำคัญในส่วนของตัวมือจับเป็นโครเมียมไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกนะครับด้านบนบ่งบอกว่าคือตัว G นะครับนี่เลยนะโครเมียม สวยมาก นะครับตัวฟิล์มสวยอีกนะฟิล์มอยู่ในสภาพดีเลย แต่ใครอยากได้กันสาดนะครับ ผมแนะนำนะครับติดกันสาดไปมันจะไม่เห็นโครเมียมเนาะ นะครับแต่มีในส่วนของตัวกันสาดที่โชว์โครเมียมอยู่นะติดประมาณคืบหนึ่งประมาณเนี้ย นะครับนะติดหน้าแล้วก็หลัง นะครับแต่ผมว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงนะ ถ้าใครอยากได้ก็สามารถ request เข้ามาได้นะครับในผมจัดการให้ผมแถมให้ได้เนาะ ด้านหลังนะครับอยู่ในสภาพดีตัวแก็บกันชนนะครับไม่มีอ้า ตัวโคมไฟสีสวยครับรอยหินกระเด็นน้อยมากนะครับที่สำคัญในส่วนของตัวแก็บ ผมไปดูก่อน นี่ครับ แก็บสวยรถมี warranty ให้นะครับไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมา ยางสีสวยครับโยโกฮาม่าปี 2024 ภายในซุ้มล้อครับตัวโช้ค นี่ครับสีสวยตัวหัวน็อตนี่คมกริบไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนนะสภาพหลังคาด้านบนถือว่าสวยถือว่าแจ่มถือว่าโอเค นะครับสองอาชีพรับรถภายในวันได้นะครับพนักงานบริษัทข้าราชการเนาะทำงานเกินปีครับมีเครดิตเกินปีส่งดีส่งตรงเกินปี นะครับหรือเครดิตกู๊ดๆเลยรับรถภายในวันได้30 นาทีนะครับรู้ผลแต่เร็วสุดที่เคยทำมานะครับ5 นาทีหลังจากยื่นเอกสารครบนะครับ ผมขอเวลาเตรียมรถครึ่งชั่วโมง นะครับในการล้างในการส่งมอบนะครับสามารถรับรถภายในวันได้เงื่อนไขนี้มีเฉพาะ dealer ใหญ่เท่านั้นนะครับที่สามารถทำได้ผมก็ติด1ใน3เรื่องคุณภาพรถไว้ใจเพชรยนต์ได้แน่นอนนะครับแล้วก็ไว้ใจผมได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนของด้านหลังกัน มาครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับตรงเปิดเขาจะอยู่ด้านข้างตรงนี้เนาะ นะครับด้านข้างตรงนี้แล้วก็ในส่วนของตัว Camry จะอยู่หลังตัว Y นะครับตำแหน่งเดียวกันเลย นะครับที่สำคัญในส่วนของคันนี้ครับขา ยึดฝากระโปรงครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมเนาะแล้วก็หัวน็อตนี่สวยๆคมกริบแบบนี้เลย ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าสามเหลี่ยมฝากระโปรงนะครับคมครบจบ เนาะหัวน็อตสวยทั้งสองฝั่ง นี่ครับรอยประแจแตะไม่มี แล้วก็ในส่วนของถาดรองถาดอะไรเงี้ยเรากำลังถอดทำความสะอาดอยู่แต่ต้องมีให้ลูกค้านะครับผมไม่ขายสภาพนี้ให้แน่นอน นะครับแต่อยากให้เห็นในส่วนของตัวโครงสร้าง นี่ครับตัวโครงสร้างนี้สวยๆการซีลซิลิโคนจากโรงงานอยู่ครบล้ออะไหล่อยู่ครบนะครับเป็นล้อแม็กอัลลอยด้วยอุปกรณ์ที่ผมหาถุงมาใส่ให้ นะครับแล้วก็โครงสร้างด้านในเนาะนี่ครับรถไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมา ซีลมะพร้าวเดิมรอบคันนะสภาพของโครงสร้างด้านบนนะครับ เดิมรอบคัน คันนี้ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับถ้าสนใจดูคลิปผมติดต่อมาได้เนาะติดต่อมาได้เงื่อนไขเดียวกันหมดครับไม่ว่าจะซื้อกับเซลล์ท่านไหน นะครับเงื่อนไขเหมือนกันหมด ผมดูแล ผมเต็มที่เต็มร้อยแน่นอน แล้วก็เรื่องความจริงใจเรื่องความชัดเจนนะครับ ไม่มีอ้อมไม่มีค้อม นะอยากได้ตรงๆ อยากได้แบบไหนรถมาจากไหนเอาอะไรยังไงมาสอบถามได้ ดอกเบี้ยประมาณเท่าไหร่ ลูกค้าดาวประมาณนี้จัดประมาณนี้แต่อยากผ่อนถูก ถ้าไม่ได้ผมก็บอกไม่ได้ บอกเหตุผลด้วยว่าทำไมไม่ได้ นะครับผมว่าเป็นรถเก๋งที่เครื่องยนต์กำลังพอดีนะครับ 1.6 ไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไป วิ่งต่างจังหวัดได้สบายแน่นอน และด้านในนะครับกว้างขวางสไตล์ผู้บริหารเนาะ นี่ครับ เบาะด้านในโทนสีดำแบบเนี้ย ตัวเบาะเนี่ยไม่ขาดไม่ยุบตัวนะครับและตะเข็บสีขาว แล้วก็มีแอร์หลังให้นะครับครบจบเลย คันนี้คือครบจบสุดแล้ว เพราะว่าเป็นในส่วนของ ยี่ห้อ toyota ด้วยนะครับการ service ถูก นะครับการบำรุงรักษาง่าย เครื่องยนต์เขาบำรุงรักษาง่ายอยู่แล้ว นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้มีทุกจังหวัดนะครับ toyota เขามีทุกอำเภอ เนาะเรื่องอะไรถูกกว่าแบรนด์อื่นแน่นอน นะครับในส่วนของพวงมาลัยนะครับเรามีการแก้ไขให้เนาะเพราะว่าเป็นทุกคัน นะครับตั้งแต่เปลี่ยนโฉมมาวัสดุที่เขาใส่มาเนาะ ลอกง่ายนะครับอันนี้ผมก็หุ้มหนังให้ใหม่ ลูกค้าก็ไม่ต้องห่วงนะครับผมไม่ขายสภาพลอกๆอย่างนี้ให้แน่นอน ลูกค้าต้องได้สภาพป้ายแดงนะครับที่สำคัญตัวเลขไมล์นะครับ 116,000 ถือว่าสวยผมขออนุญาตเข้าด้านในแล้วกันเนาะนะครับ มาในส่วนของตรงแผงประตูนะครับแดชบอร์ดตรงนี้จะหุ้มหนังมานะครับไล่ตะเข็บสีขาวนะครับหนังก็อยู่ในสภาพดีอยู่แล้ว ตัวกระจกหน้าต่างไฟฟ้าออโต้ฝาคนขับเซ็นทรัลล็อกกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวโครงสร้าง นะครับตัวคาน B หัวน็อตพี่โหสวยมาก นะครับสีสวยแบบนี้เลย ตัวแดชบอร์ดนะครับถือว่าแจ่ม นะครับแดชบอร์ดข้อดีของเขาอย่างหนึ่งคือมันไม่ใช่พลาสติกขึ้นรูปนะครับ มันเป็นแบบหนังมาเลยนะ ยุบตัวนะครับยุบตัวได้ นะครับหุ้มหนังมาครึ่งใบฝั่งนู้นจะเป็นในส่วนของพลาสติกขึ้นรูปนะ ผมว่าก็ออกแบบมาดีเหมือนกันแล้วก็หน้าจอยกลอย นะครับทำอะไรได้มั่งผมขออนุญาตสตาร์ทรถแล้วกัน มา เป็น push start แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ Altis เนาะ ตัวนี้ก็แอร์เปิดมาเย็นนะครับทำอะไรได้บ้างขออนุญาตนะครับโหมด เชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วนะครับไม่ห่วงออปชันแล้วเนาะแต่ถ้าเป็นในส่วนของตัวสมัยก่อนนะครับ 1.6 ตัว G ตัวไม่ได้เช็คเนาะปี 19 นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธไม่ได้ นอกจากจะเป็นตัว V เท่านั้น หรือจะเป็นตัวในส่วนของตัว S Sport นะครับแต่ครั้นี้เริ่มต้นมาก็ให้มาเลยนะครับตัวแอร์ระบบออโต้ครับเย็นเจี๊ยบ เนาะที่สำคัญในส่วนของตัว ระบบเกียร์เป็นแบบก้านตรงแบบนี้มีปุ่มล็อกให้ ถ้าเป็นก้านตรงเขาจะมีปุ่มล็อกนะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของตัวขั้นบันไดมันจะไม่จำเป็นเนาะเพราะว่า เป็นขั้นบันไดมันจะมีล็อกของเขาอยู่นะ สวยๆนะช่อง DC 2 โวลต์ด้านใน USB ด้านใน นะครับสำหรับคนที่อยากฟังเพลงจากแฟลชไดรฟ์เนาะสามารถเสียบตรงนี้ได้เลย นะครับตรงนี้ก็หุ้มหนังมาลายตะเข็บสีขาว คันนี้ ขออนุญาตนะครับ คู่มือมีให้ครบเนาะนี่ครับคู่มือมีให้ครบ นะครับสภาพหลังคาด้านบนก็ทุกวันนี้มันไม่ใช่กำมะหยี่แล้วนะมันจะเป็นแบบผ้าแบบถักแบบทอเลยนะ ตัวไฟ นะครับสว่างไสว เนาะมีกระจกให้นะครับ สองฝั่งไหมมีให้ทั้งสองฝั่ง นะรถปี 20 เบาะโทนดำ นะครับแล้วก็สีนี้ด้วยส่วนมากสีนี้เราเห็นแต่ในส่วนของตัวไฮบริดนะในคันนี้ 1.6 ตัว G น้ำมันสันดาปล้วนมีเข้ามาแล้วนะครับใครอยากได้ไปใช้งานสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องเครื่องยนต์ต่อครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์4สูบ16 วาล์วเนาะเครื่องยนต์ Dual VVT-i นะครับ 1.6 ลิตรเบนซิน 125 แรงม้า อัตราการประหยัดน้ำมันนะครับอยู่ที่ประมาณ 17 กิโลต่อลิตรขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วย นะครับ กำลังพอดี นะครับนะ17ถึง20 เลยนะกำลังพอดีผมว่านะครับใครได้ไปใช้งานยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับรอยมาร์ก นะครับจากโรงงานอยู่ครบเนาะรอยน้ำมันเยอะไม่มีนะครับ นี่ครับแบตเตอรี่เกิน 2 ปีผมเปลี่ยนให้ทันทีนะครับแล้วก็ค่า CCA ไม่ได้ผมเปลี่ยนให้ทันที หัวน็อตนี่สวยอยู่แล้ว นะครับฝากระโปรงตีตา toyota มา นี่ครับ แล้วก็สันเหลี่ยมด้านข้างนะครับถือว่าสวยสติกเกอร์อะไรอยู่ครบนะแผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาด หัวน็อตนี่สวยทั้งสองฝั่งนี่ซีลทางมะพร้าวเดิมๆโรงงานเลยนะ คานด้านข้าง หัวน็อตสวยมากเครื่องยนต์เดินปกติแล้วก็ในส่วนของตัวไดสตาร์ทนะครับเห็นยันทองแดง รอยเขม่าของแปรงถ่านไม่มีแน่นอนนะครับตัวกรองก็อยู่ในสภาพดีแบบนี้ รถเดิมรอบคัน นะครับนะรถเดิมรอบคันใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับ 1.6 ตัว G ราคาแค่ 489,000 เองครับผ่อน 8,000 คุ้มๆนะครับเครื่องยนต์ 1.6 ด้วย 125 แรงม้าเลขไมล์แสนกับอีก 10,000 นะครับฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 อยากได้ติดต่อมาสุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆเซอร์แบบนี้วันนี้ผมแมนเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ